สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า การระบุประเภทของกำแพงเยริโคบทที่ ตอนที่สาม ข้อท่องจำ คนเกียจคร้านฝังมือของตัวไว้ในชาม และไม่ยอมแม้แต่ นำอาหารสู่ปากของตน สุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ อ่านสุภาษิตบทที่ หก ข้อที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี อพยพ หนึ่งถึงสี่ เมื่อข้าพเจ้าสรุปการพิจารณาเกี่ยวกับพลังที่สามารถขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของบุคคลหนึ่ง ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่ากำแพงเมืองเยริโคที่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของผู้อื่นนั้นแท้จริง และอาจเป็นตัวพวกเขาเอง ไม่ใช่พลังทางจิตวิญญาณหรือความสัมพันธ์ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะได้รับการสนับสนุนเพียงใด เพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากพวกเขามีนิสัยหรือลักษณะนิสัยที่ไม่ดีบางอย่าง พวกเขาก็จะไม่ก้าวหน้า โรมบทที่แปดข้อที่สามสิบเอ็ดกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเรา คำตอบของคำถามข้างต้นคือตัวเราเอง แม้ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จะอยู่ข้างท่าน ท่านต้องแน่ใจว่าท่านไม่ได้ต่อต้านตัวเอง ลักษณะนิสัยเชิงลบบางอย่าง สามารถทำให้คนนั้นทำงานต่อต้านตัวเอง ในเส้นทางชีวิต ลักษณะนิสัยเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อความเจริญก้าวหน้า ตัวอย่างเช่น ความเกียจคร้านเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความเจริญก้าวหน้า กษัตริย์โซโลมอนซึ่งหลายคนมองว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์กล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่หกข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดว่า หลับนิดเคลิ้มหน่อย กอดมือพักนิดหน่อย และความจนจะมาเหนือเจ้าอย่างคนจร และความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ เมื่อเรากำลังสร้างเมืองที่ปัจจุบันกลายเป็น Redemption City ข้าพเจ้ารู้จักคนบางคนที่ทำงานกับเราซึ่งเป็นคนขี้เกียจ ถ้าพวกเขาทำงาน ขยันทำงาน เมื่อพิจารณาจากงานทั้งหมดที่ทำในตอนนั้น พวกเขาคงร่ำรวยมาก ไม่มีใครอยากให้โอกาสกับคนขี้เกียจ เพราะคนขี้เกียจจะเสียโอกาสที่ได้รับไปในที่สุด อีกคุณสมบัติหนึ่งที่อาจเป็นกำแพงเมืองเยริโคสำหรับคนคนหนึ่งได้ก็คือการพูดมาก สุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบกล่าวว่า คนโง่มีความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้มากกว่าคนที่พูดเร็วเสมอ เจ้าเห็นคนที่ปากไวหรือ ยังมีหวังในคนโง่มากกว่าเขา ความไม่ซื่อสัตย์เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งที่อาจเป็นกำแพงเมืองเยริโคสำหรับคนนั้น และขัดขวางความสำเร็จของพวกเขา เพราะไม่มีใครจะไว้ใจคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ให้รับผิดชอบในเรื่องที่ละเอียดอ่อน พระเยซูคริสต์ตรัสในลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบว่า ผู้ใดสัตย์ซื่อในเรื่องเล็กน้อย ย่อมมีภาระมากขึ้นในมือของตน หากท่านพูดอย่างหนึ่งแต่กลับทำอีกอย่างหนึ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง จะทำให้ท่านเข้าถึงสิ่งต่างๆ ที่ท่านขอและไว้วางใจพระเจ้าได้ยาก ท่านที่รักจงฉลาดอย่าเป็นกำแพงเมืองเยริโค ขวางทางเจริญก้าวหน้าของท่านข้อปฏิบัติ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ท่านละทิ้งนิสัยหรือลักษณะนิสัยใดๆที่อาจขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของท่านได้